สวัสดีครับ ผมแจ๊ค กิตติศักดิ์นะครับ ก็วันนี้มาถ่ายหนังสือ attitude ครับผม เป็นครั้งแรกของผมครับ ความรู้สึกของวันนี้ก็ <laughs> ตื่นเต้นครับ ตื่นมาคือตื่นเต้นเลย ก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศกองจริง ๆ ก็ ก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าแต่ละแต่ละคนก็เหมือนมือโปรทั้งนั้นเลยครับ เขาก็สอนท่าครับ ท่าโพสวันนี้ก็ <laughs> เรียกว่าหนักหนาดีกว่า เพราะต้องมาเกร็งตลอดเวลาอะไรเงี้ย ท่าฝืนๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ทำเต็มที่ครับ อ่าแฟชั่นของวันนี้นะฮะ บอกเลยว่าผมชอบมากครับ เป็นแฟชั่นที่แบบโดนใจผมสุดๆเลย โดยเฉพาะเสื้อตัวนี้ฮะ ถ้าถ้าใครเคยเห็นหรือเคยดูเรื่อง Fight Club เสื้อตัวนี้มันเหมือนตัวละครของ Black Peach นะฮะ แล้วผมชอบ Black Peach มาก แล้วผมก็รู้สึกปลาบปลื้มมากได้ใส่เสื้อแบบแนวๆนี้อะไรเงี้ยครับ ครับผมก็ขอฝากผลงานหน่อยนะครับ มีซีรีส์ขวัญผวาครับ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ละครเรื่องเวลาในขวดแก้วครับ ในช่อง True for You แล้วก็ฝากหนังสือ attitude ด้วยครับ เดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ก็เป็นครั้งแรกของผมครับ ก็อยากให้ทุกคนอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Hopeless I, I wish I could fly. Stars begin to fall. Escape plans on your bedroom wall. Through your window, an open sky. I wish I could fly.